สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่สิมาผัดพริกแกงหมูสามชั้นเนาะค่ะพี่น้อง หมูสามชั้นนี่เขาต้มล้างน้ำก่อนนะคะ เอาความมันออกก่อนจักหน่อยจ้ะพี่น้อง มันมันหลายเขาก็ ต้มล้างน้ำออกก่อนน้ำหนึ่งเนาะค่ะเนาะเขาสิมาผัดพริกแกงกันค่ะนี่พริกแกงสูตรแบบใดที่เขามักเฮ็ดกินกับสูตรนี่แหละจ้าพี่น้อง มาเบิ่งกันค่ะ พริกแกงเอามาจากไทยจ้ะ เฮ็ดสูตรมีหยังก็ใส่แต่อยู่ต่างประเทศก็ได้ ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ พริกแกงลงไป พริกตำพริกแห้งตำกระเทียมลงไปจ้า เพิ่มความหอมค่ะ อันนี้กระชายหัวหอมแดงแล้วก็ใบมะกรูดแล้วค่ะ ใส่หมูลงไปจ้ะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดเป็นหมูกรอบมันหลายขั้นตอนพี่น้องโซสิอบโซสิมาทอดมากรอบนี่ก็เลยแบบว่า ผัดเป็นหมูสามชั้นเลยจ้ะแบบเขาบ่อยากให้มันคักเขาก็ไปต้มน้ำล้างจักน้ำหนึ่งเดี๋ยวจะค่อยมาหั่นซอยเป็นแผ่นๆเนาะค่ะ ปรุงเครื่องค่ะ รสดีค่ะ ชูรสจ้ะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยจ้าเอาจ้ะพี่น้อง ซอสหอยนางรม นิดหน่อยจ้ะ ขาดไม่ได้น้ำปลาจ้ะ โอ้หอมหมดแล้วค่ะ นี่น้ำซุปกระดูกหมูเลยจ้ะเนาะน้ำซุปกระดูกหมูเป็นจะสดลองคอค่ะนี่เดี๋ยวกระเทียมใส่หอมๆจะใส่หัวโคระบีไปแครอทไป มะเขือพวง แล้วก็ถั่วฝักยาวนิดหน่อยจ้ะ ตามมีนะจ้ะพี่น้องค่ะ พี่น้องบ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้จ้ะ ใส่เป็นผักอย่างอื่นหรือว่าใบกะเพราก็ได้จ้ะ ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า ให้ทั่วอยู่จักหน่อยค่ะ ก็แซ่บนะ เรียบร้อยจ้ะทุกคน ก็แซ่บ ราดข้าวเจ้ากินจ้ะ ราดข้าวสวยร้อนๆ สดซุปร้อนๆ แต่น้ำปลาพริกลงไปตามความชอบจ้ะ น้ำปลาพริก เนี่ย พริกแกงเอามาจากไทยมันแซ่บเลยพี่น้อง หอม พริกแกงเผ็ด เปิดเครื่องดูดฝุ่น หอมทะลุจอปะจ้า ไปกินกันค่ะบัดนี้ เรียบร้อยค่ะทุกคน มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง ตักราดข้าวเลยเนาะค่ะ น้ำซุปกระดูกหมู หัวโคราบี้ มีแตงกวาค่ะ ผักแกล้ม แล้วก็พริก พริกสดแน่ มะเขือเทศ มา มาจ้ะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง กินข้าวเช้าหลังเลิกงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคน กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่นะจ๊ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ อากาศหนาวๆ ผัดพริกแกง ซดซุปร้อนๆ จ้า น้ำซุปน้ำสต๊อกมาลองคอนำค่ะ ลุยเลยจ้ะพี่น้อง มาค่ะ กินข้าวนำกันเด้อจ้ะ มาชวนหิวนำอีกแล้วจ้ะ หอมพริกแกง อืม อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ ขอบคุณกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามากดไลค์กดติดตามกดรับชมนะคะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย